เพียไสนม่เป็นมีเมี่านนักตัที่รัทุกท่านนะฮะงคือของเรากลังลกออกสูงแม่น้ำซึ่งมีความสวยงามออสักข้าสักข้าหนึ่งขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจ ก็ก็ลองดูนะครับผมลอดูไปตามดูเลยไปตามไปตามสักค่ <c oughs> yeah. านึงเยีสลอสซั่อะไรนะพี่ตูอ้อยากลงนน้ำเหรอ <c oughs> อันนี้ <c oughs> อันนี้คนคนครัว <c oughs> อันนี้มือ่อคนครัว <c oughs> สักค่านึง ัวเอาดิเอาแล้วครับผมจะฟันกันแล้วเชียร์แน่เอาแล้วสั่งน้านน้ไม่มีกู ทิ้งมาไอ้กูทิ้งเมียเออทิ้งเมียทิ้งเมียคิดถึงเมียนะคิดถึงเมียคึงเ,งเมากเลย <laughs> <laughs>